โอเคครับ เราก็จะมาเล่น Head Soccer เนี่ย เอาให้ชนะ Head ครับนะฮะ ไม่ต้องถามครับว่า Head Soccer ผมเป็นยังไงนะฮะ โอ้ครับเพลงฮะ เศรษฐกิจก้าวหน้ามั่นคงเข้าไก่ มั้งนะ อินเตอร์เจอ เฮ้ลักกี้พัชเชอร์ไม่อยู่เนี่ยลืมไป เฮ้ลักกี้พัชเชอร์ไม่อยู่อี ไม่ได้ โอเคครับผมใช้เป็นตัวไหนดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวบั๊กนะครับเมื่อกี้ อะไร
โอ้ ขึ้นทุกรอบไม่เปิด คอม ก็ออก กด X ไม่ได้
โอ้ย สอนไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ดีไหมครับ
แป๊บแป๊บ เอ้ยสอนออกกี่ครั้งแล้วเนี่ย no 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 head ครับ โอเป็นตัวนี้
ออกไป
นี่กดนี่ คลิกขวาที่ตรงแถบด้านล่างอะ ไอรีเชียโปก็คลิกขวาที่แถบด้านล่างเสร็จแล้วกด start text
ข้างบน
แท็ก มานักเกอร์อะไรไม่รู้นะเสร็จแล้วกดคลิกขวาที่นี่เสร็จแล้วบอก N W อะไรไม่รู้อะ ไม่รู้เท่าไหร่
ที่เป็นตัว E
แป๊บนึง
อันนั้นอะไรก็ไม่รู้
N แท็บ แล้วเองก็กดเป็นทีม
เข้า
Fortress ต่อ เฮ้ยเสร็จแล้วผมก็กดนี่นะ อู้ กดจุงเบย
นี่แม็กอยู่ฝั่งไหน แดงดีกว่า
ตามใจ อันนี้แย่งกันทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยไม่มีอะไรทำ เท่าไหร่อู้น่ากลัวจุงเบย อุ้ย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 เขาโกรธตัวเองอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่เคยชอบ skill นี้อันซะเลย นะครับโอ้โหก็ดีเลย มีหมวกใหม่มาให้ด้วย เย่เข้าโกใครไม่รู้นะฮะ โทษทีครับลืมกระโดด จริงขับพ้นตึงตึงตึง จะเป็นยังไง สวยเลยนะครับเนี่ยเล่นกาก ตึง ตึง เฮ้ย ไอ้บ้า ก๊อปปี้ท่า เราจะแพ้เหรอครับ โอ้ย แพ้ แน่เลยครับผม สกิลมันยิงไม่เข้าอ่ะ โอเคครับแพ้ โอเคครับเดี๋ยวผมไป เปลี่ยนบทบาทไปเล่น อันอื่นแทนครับ ทัวร์นาเมนต์นี่ครับ หนึ่งรอบแล้วก็จบคลิป เอาเป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้ผมว่าต้องลงคลิปเนี่ย นี่ครับ ชาร์จแบตอยู่แล้วเนี่ย มันใช้ได้นี่ เฮ้ยลืม โอ้ย เอาไปกินซะ <laughs> เอาดิ เอาดิ แจ้งกันไปเรื่อย ต้มไว้ วันนี้ค่อนข้างเล่นง่ายครับ ต้องชื่อคลิปว่าโชกะ Head soccer ดีกว่า เอ้ามันอยู่นู่นเลยเหรอ ต้ม เข้าใจ ตุ้ม นี่นะข้อหา ทำให้มันเข้า ตุ่มไว้ ไอ้อัศวินบ้า แกผู้หญิง ตุ่ม เรียบร้อยแพ้แน่นอนมัน เฮ้ยย่า เข้าโกตัวเองเหรอเนี่ย ว้าย นะครับตอนนี้จบ ปิดคลิปเลยเนี่ย อ่า
ทำไมวะโอ้
แพ้เนี่ย
คุณคะ
โอ้น่ากลัว จังเลยเนาะ จริงๆเฮ้ย
พระอบไปแล้วเหรอใช่ไหม
ไปแล้วครับ
แล้ววันนี้พระอบทำยังวะ เนี่ย
เย้ <laughs> บุกโคตรง่ายเลย เฮ้ยโถ่ แค่ครับผมเนี่ย ตุ้มเรียบร้อย คลิปนี้ ก็ ใกล้จะจบแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กับ รีวิวตัวสาวๆกันนะครับ โอเคครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะครับ ชอบนะฮะ ถ้าชอบมากๆชอบมากๆกด subscribe ชอบ คือแบบชอบเฉยๆ กดไลค์ก็ได้